สวัสดีครับ วันนี้เอาเทพกุมารเพชรพรหมคุณของหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยมาแบ่งปันนะฮะ กุมารเพชรพรหมคุณเนี่ยหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยปลุกเสกที่สุสานทุ่งมนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับนะฮะจัดสร้างเมื่อปี 2555 นะครับ องค์นี้เป็น นะฮะ เป็นเนื้อทองลำอูนะครับ เนื้อทองลำอู นะฮะขนาดห้อยนะฮะขนาดติดตัวพกพานะครับ ขนาดพกพานะฮะองค์เล็กๆนะฮะเลี่ยมห้อยคอเลี่ยมพกพาได้ นะฮะใต้ฐานก็หยุดมวลสารนะฮะมงคลแล้วก็ข้าวสารหินเสกนะครับนี่สวยๆเลยนะฮะและด้านหลังก็จะตอกโค้ดนะฮะเขียนว่าสุสานทุ่งมนนะฮะองค์นี้ นะฮะสวยมากนะครับ มีจำนวนจำกัดนะฮะใครสนใจผมเปิดราคาไว้ที่ 1,500 บาทนะฮะจัดส่งให้ฟรีนะครับนะฮะมีอิทธิคุณช่วยส่งเสริมโชคลาภการทำมาหากินวัตถุมงคลชุดนี้นะฮะหลวงปู่เมตตาอธิษฐานจิตไว้ให้เป็นอย่างดีเลยนะฮะเรื่องกุมารของท่านนะฮะไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะครับผมบันดาลโชคลาภมากมายแก่ผู้ที่บูชามานักต่อนักแล้วนะฮะบูชาให้ดีนะฮะโลกใบนี้ไม่มีใครเสกกุมารได้ขลังกว่านี้อีกแล้วนะฮะคำกล่าวของหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะครับนะฮะทักมาก่อนได้ก่อนมีจำนวนจำกัดนะครับนี่สวยๆองค์ละ 1,500 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีจำนวนจำกัดนะครับ โทรมา 088-789-4956 นะครับผมหรือจะทักมา ID Line th789456 นะครับ สวัสดีครับ